สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาสอนนะครับ เป็น EP ที่ 10 แล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ตี 2จะตี 3แล้วครับ วันนี้ดีดมาก โอเค วันนี้จะสอนนะครับ เป็นเรื่องนะครับทำเป็นบอทเกมนะฮะ ก็คือ เป็นในลักษณะก็คือเป็นบอทหาของนะครับ หรือว่าเป็น คล้ายๆเหมือนเป็นพวกบอทเลือกโจมตีมอนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ บอทหาของบอทตีมอนเดินตีมอนนู่นนั่นนะครับ โอเค โดยใช้ if else ช่วยนะฮะ แต่ว่า ถ้าเกิดอย่างเป็นเกมออนไลน์เนาะลง dungeon บางครั้งเราไปตีมอนเนี่ย เราเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับ ผู้เล่นอื่นเนี่ยเขาฆ่ามอนตอนนั้นไปแล้วนะฮะ เราก็ต้องรอให้มันเกิดใหม่ก่อนแล้วก็ถึงเดินไปตี หรือหาของเนี่ยเราก็ต้อง รอให้มันเกิดก่อนด้วยนั่นนะครับ เราถึงจะเข้าไปเก็บเกี่ยวได้นะฮะ ก็ จะประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะสอนแบบ basic นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยากเกินไม่ advance มากนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่าในเกมเนี้ยนะครับ มันจะต้องเดินไปเก็บนะฮะ เดินไปเก็บก็คือเอาเมาส์คลิกนะครับ สีเขียวๆนะครับ แล้วก็ให้มันเก็บนะครับ นะฮะผม ก็ค่อยๆไปทีละ step นะครับ ก็เดินเดินเดิน นะครับ โอเค ทีนี้ ไอเนี้ยนะครับ เราถ้าเกิดเห็นว่าแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันใช้ macro ก็ได้นะฮะ แต่ว่า ตอนเนี้ยมันดึกแล้วล่ะ มันน่าจะไม่มีคนเล่นนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ย มันก็จะมีคนมาแย่งกันเก็บเต็มเลย นะครับ โอเค อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ไม่เซตอะไรเยอะนะครับ ไม่เซตตัวเปิดเกม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับ หาจุด แกนกลางก่อน หรือจุดวางเริ่มเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะให้มันแบบง่ายๆเลยนะฮะ ก็1นะครับ อยู่อย่างนี้ แล้ว ผมจะจับภาพนะฮะ สีเขียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แนะนำให้เป็นรูปเล็กๆไปเลยนะครับ ถ้ามันไม่แตกต่างนะ บาง dungeon บางเกมที่มันแบบอยู่ในถ้ำมืดๆสีดำๆเนี่ยก็ดูดีๆนะครับ นี่สีเขียวนะครับ หาเจอ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะไปซ้ำกับ โอเคไม่ซ้ำ เนี่ยบางครั้งเราก็ดูได้ว่าไอ้สีเขียวเนี่ยกับสีเขียวตรง ที่มันอื่นๆที่มันอยู่ในหน้าจอมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับโอเค ทีนี้ เราจะเห็นว่าไอ้เกมเนี่ยนะครับ เกมเนี่ยนะลองดูเห็นไหม ว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนภาพ PNG อ่ะก็คือมันมองทะลุได้ถ้าเกิดมันมากด เห็นไหม มันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับนี่เราต้องวางแผนก่อนว่าทำยังไงให้มันไม่ไปกดตรงนู้นนะฮะ เราก็ set area ให้มันนะครับ EP แรกๆเลยนะครับวิธีการสอน set area ก็ ให้มันหาประมาณนี้แล้วกัน จำกัดกรอบให้มันหน่อย โอเค ทีนี้ ได้มาแล้วนะครับ เมาส์คลิก next step อันนี้ก็ให้มันหาสัก 2 วิก็พอนะครับ แล้วก็ 100 ไวๆเลยให้มันหา แล้วก็เพิ่ม if else ให้มันหน่อยนะครับโอเค ทีเนี้ย เวลามันเจอมันก็จะเดินไปมันก็จะกดตรงนี้เนาะนะครับมันก็จะกดรูปภาพ ทีนี้ผมจะ เอาออกก่อนไปหนึ่งนะเอาออก นะครับให้มันทำแล้วก็กด copy นะครับแล้วก็มาวางไว้ใน loop นะฮะแล้วก็ค่อยมาใส่ ก็คือเจอรูปแล้วค่อยมาทำใน if นะฮะเดี๋ยวลองดู มันเก็บแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องทำมันเป็น loop เนาะถ้าเป็น loop เนี่ยมันก็จะกดมั่วเลยซึ่งเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันมีไอ้สีฟ้ามันขึ้นนะครับ มันจะมีไอ้สีฟ้ามันขึ้น เมื่อเจอรูปเอาเมาส์ไปคลิกกดแล้วนะครับก็ ให้มันนะครับให้มัน โชว์ message แล้วกันนะครับ โชว์ message นะครับ โอเครูปเริ่มไปแล้วเริ่มง่วงละ มาตรงฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็กดลงมา message ex นะฮะ return เอาเป็น mb แล้วกัน message ก็เขียนว่า กำลัง เก็บ เกี่ยว กำลังเก็บเกี่ยว title ก็เอาเป็น แจ้งเตือน นะครับ แล้วก็ time out ก็ สัก3วินะครับถึงไหม type yes no โอเค ลองดูนะครับ อ๋อ มัน3ก็ว่าอยู่มันไว ต้อง 3,000 ก็ที่เอา message มาไว้เนี่ยก็คือเอามาหน่วงนะครับ มันเด้งขึ้นมาก่อน เสร็จพอดี ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะให้มันหา นะครับ ถ้ามันหาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ปกติแล้วเวลาพื้นที่ในการลง dungeon หรือว่าเก็บเกี่ยวเนี่ย มันก็ไม่ได้สุดลูกหูลูกตาหรอก ส่วนมากก็จะเป็นเหมือนแคมป์อะนะครับ ก็เราก็เขียนให้มันง่ายๆนะครับ เกมที่ต้องใช้ key ก็ใส่ key เข้าไปนะครับ แต่ของผมผมไม่ใช้ key ผมใช้แบบ drag เมาส์ลากให้มันเดิน นะฮะ โอเค ก็ง่ายๆนะครับ อันดับแรกก็ให้มันเดินไปเงี้ยแหละ เดินตรง เจอก็เก็บนะครับ เสร็จแล้วก็ถอยหลัง เจอก็เก็บเสร็จแล้วก็ถอยหลัง จะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมนะ โอเค ทีนี้เมื่อมันเก็บเสร็จแล้วนะฮะ เมื่อมันเก็บเสร็จแล้ว โอเค ก็ผมจะสั่งให้มันนะครับ เดินถอยหลัง นะฮะ ก็มาตรงเมาส์นะครับ ผมเมาส์ แล้วก็เมาส์ position นะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะฮะ แล้วกด Ctrl 1 ทีนะครับ แล้วก็เช็คดู โอเค กด Ctrl เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ นะฮะ นะครับผม drag นะ มันจะให้เราเลือกนะฮะ ก็ ประมาณนี้ตรงปะวะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค มันก็จะเดินถอยหลังให้นะครับ สมมุตินะ ลองรันดูก่อน เดี๋ยวขอปรับ speed นิดนึง โอเค ลองดู นะเห็นไหมมันเดินถอยหลังแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มันเดินไปเก็บแล้ว แต่ว่า มันเสร็จไวนะครับ ก็คือ เราไม่ได้เว้นระยะเวลาในการเดินให้มัน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมจะแนะนำให้ใช้เป็น if else เหมือนเดิมหารูปนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ากว่าที่เราจะเดินไปเก็บเนี่ย บางครั้งเราอาจจะเดินอยู่ใกล้อยู่แล้วก็ได้ แล้วถึงเดินเข้าไปเก็บนะครับ ระยะเวลามันไม่แน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็เลย เห็นว่าไอ้ตอนกดใช่ไหมฮะ มันจะมีสีฟ้าขึ้น งั้นเราก็ต้องใช้เช็คสีฟ้านะครับ ให้มันด้วย ก็ if เสร็จแล้ว กดมาก่อนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วค่อยกดคัด BMP ปึ๊บเก็บ คัด จับสีฟ้า ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันไปหาทั้งจอเยอะ เพราะว่ามันก็ประหยัดการประมวลผลของมันได้เหมือนกันนะครับ ลองดู เจอสีฟ้าไม่ต้องทำอะไรนะครับ do not นะฮะ รอ อันนี้เวลา ใส่สัก 10 วิแล้วกันนะครับ 15 เลยให้ 15 เลยเพื่อเกิดเหตุ accident อย่างเช่นกำลังเดินมาเก็บแล้วมันมี user อื่นเดินเข้ามาเก็บพอดี แล้วเราก็เก็บไม่ทันนะครับดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะยืนอึนเลย ถ้าเกิดเราไปกดแบบว่า ให้มันหาแบบไม่มีสิ้นสุด ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดมันหาไม่เจอนะฮะ 15 วิมันก็จะ next step ถัดไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ if else ให้มันด้วยนะครับ ก็ Ctrl X นะครับ มาวางไว้ใต้นี้ แล้วก็เอาอันนี้นะฮะ มาใส่ไว้ในตัว if นี้นะครับ ก็เมื่อมันเจอขึ้นสีฟ้าก็มันบอกว่ากำลังเก็บเกี่ยว ทีนี้เราก็มาลดให้มันหน่อยนะครับ จาก 3,000 เหลือแค่ 1,500 พอ เอ๊ะ 3,000 นั่นแหละ อ่ะ ลังเลไปหนึ่ง 2,000 2,500 โอเค ให้มันสัก 2,500 แล้วก็กดถอยหลัง ลองดู แป๊บหนึ่งนะครับ อื่นแล้ว อ๋อ โอเค โอเค ติ๊ก 3,000 เมื่อกี้เรามาแก้ แล้วมันก็ โอเค กลับมาแล้ว เดินออกมาก่อน ลองดูครับ เห็นไหม เดินถอยหลัง โอเค ทีนี้เราก็ ทำให้มันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อมันเดินถอยหลังนะครับ ผม จะให้มันเดินหลายๆรอบหน่อยนะครับ ก็วาง สัก3 step นะฮะ เดินเข้าไปเก็บถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นะครับ แล้วก็ ทำ loop ให้มันหน่อยนะครับ กด Ctrl A Ctrl X นะครับ แล้วก็สร้าง loop ขึ้นมา for loop นะครับ infinity loop กดโอเค กด Ctrl V นะครับ กด Ctrl A คุมให้หมด คลิกขวานะครับ ปรับ delay นะฮะ เหลือ 100 พอ ไวๆไปเลย ลองดูนะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็แบบง่ายๆนะฮะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ นะครับ เรา กดหยุดก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อมันเก็บหมดแล้วเนี่ยนะฮะ ก็กว่ามันจะรอเกิดเนาะ มันก็ยังมีตรงอื่นอยู่ ซึ่งมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในการเดินเข้าไปเก็บนะฮะ ก็ ง่ายๆนะฮะ ก็ใช้ตัว drag เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าวนลูปแล้วไม่เจอนะครับ else เราก็ ให้มัน drag เมาส์นะครับผม โอเค ก็เอาอันนี้มาเลยนะฮะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดเลือก 2 อัน Ctrl C นะครับ Ctrl C มา else นะฮะ Ctrl V วางนะครับ ลองเช็คดิ ทีนี้ ก็มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะกด Gen เราจะให้มันเลื่อนนะครับ ให้มันเลื่อนประมาณนี้ก็พอ กดโอเค เดี๋ยวเมาส์นี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามา Gen Point แล้วก็กด Ctrl ไว้ตรงหน้าจอนะฮะ ก็คือจะให้มันเลื่อน ให้มันเลื่อนแบบนี้ ให้มันเลื่อนแบบนี้ นะครับ ถ้าไม่เจอก็คือเลื่อนนะครับ เลื่อน ลองดู เดี๋ยว ประมาณนี้ กด play ดูนะฮะ เดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคโอเค เราวางผิด else เราต้องมาวาง else อันนี้นะครับโอเคเอาใหม่ ขยับไหม เนี่ยครับเลื่อนแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับผม เดินถอยหลังมาหน่อย ไม่เจอเลื่อน โอ้ยนะครับผมทีนี้เราก็ได้เป็นบอทง่ายๆมาแล้วนะครับในการเดินเก็บเกี่ยวหรือว่าเดินตีนะครับก็ลองไป adapt ดูนะฮะถ้าตีมอนก็ลองไปดูสังเกตหลอดเลือดหรือก๊อปจากสีของมอนเลยก็ได้นะครับใช้งานง่ายๆ ก็เดี๋ยวจบคลิปสอนเพียงเท่านี้ครับผม อันนี้ส่วนมากถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำบอทอันดับแรกคุณต้องเรียนรู้เรื่อง basic ให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ basic เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้เยอะก็ได้เอาแค่เล็กๆน้อยๆมาแล้วก็ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับว่าจะออกแบบให้มันออกมายังไงควรจะทำยังไงให้มันเดินซ้ายเดินขวาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางที อาจจะมีพวกจริงๆแล้วมันก็มีบอทแบบว่าไม่ต้องมาเช็คสีแบบนี้หรอกก็คือหาค่านะครับผม หาค่าจากพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ใช้ Cheat Engine นะครับในการหา ว่าไอตัวค่าเนี่ยโค้ดเป็นอะไรนะครับถ้าเจอโค้ดนี้อยู่ใน run อยู่ในสคริปต์โปรแกรมนู่นนั่นแล้วค่อยให้มันเดินไปหาหรือวาร์ปไปหา นะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยผมจะไม่สอนใช้นะฮะเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ advance ยากพอควรนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้มันก็คล้ายๆเหมือนการเข้าไปอยู่ในระบบของเกมด้วยอย่างเช่นวาร์ปเนี่ยก็ถือว่าโกงแล้วนะฮะ ก็โกง แล้วก็หรือการเปลี่ยนแปลงค่า HP หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้ผมจะไม่สอนนะฮะก็ถือว่าแต่ว่ามันก็มีหลายๆที่สอนก็ลองไปเรียนรู้เอานะครับก็เอามาเก็บไว้เพื่อเป็น ประสบการณ์นะครับเอาเป็นความรู้อย่างของผมเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมก็เน้นจำคำศัพท์เน้นจำปุ่มกดตรงต่างๆว่าไอ้นี่มัน คือผมออกเสียงไม่ถูกไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไรแปลว่าอะไรแต่ผมรู้ว่ากดอันนี้มันจะได้หน้าต่างแบบนี้ต้องกดแบบนี้แล้วไปแบบนั้นนะครับอันนี้คือพูดเนี่ยคือไม่ได้แบบอวดความรู้ตัวเองนะแต่พูดเพื่อที่จะให้คนที่มันเป็นแบบผมเนี่ยเขามีกำลังใจในการเขียนหรือว่าพัฒนาที่เป็นด้าน IT นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขา จะบอกกับตัวเองว่าโอ้เขียนโปรแกรมยากว่ะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมันจะไปทำได้ยังไงทำได้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับผม โอเคก็จบคลิปแล้วนะครับก็สอนประมาณนี้นะครับเบสิกคร่าวๆครับสวัสดีครับ